กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน ช่วงบ่ายนะครับเป็นคลิปที่สองของช่วงบ่ายนะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับเกินไว้นะครับก็คือ มาในคลิปนี้แอดวิไลจะเอาตัวเลขแนวทางนะครับของ อาเซียนซอสลับเงินพารวยนะครับมาฝากกัน ปล่อยไปแล้วนะครับ ชุด สองตัวบน คลิปนี้จะเป็นชุดพิเศษนะครับก็คือ ชุดพิเศษนะครับจะมี ชุดสามตัวบน และก็ชุดเฝ้าระวังสองตัวบนนะครับ มาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกัน นะครับชุดสามตัวบนแล้วก็ชุดเฝ้าระวัง อ่าสองตัวสามารถไปบนไปล่างได้นะครับ อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจน นะครับเป็นชุดพิเศษเอาง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามทางช่องเฮานำนะครับแล้วก็ฝากแชร์ไป ให้กำลังแรงใจเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ มาในคลิปนี้เป็นชุดพิเศษเอาง่ายๆเลยนะครับเป็นชุดพิเศษ สำหรับชุดพิเศษนี้แอดวิไลจะเริ่มจาก ชุดสามตัว บนก่อนนะครับสำหรับชุดพิเศษ ชุดพิเศษ นะครับ เขียนตามเลยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ รุ่นสวเฮา นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลย เริ่มจากชุดแรกครับ หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เอฟ ซี คือแอดวิไลเคยเว้าได้มาแบบไหนแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม แล้วมาเบิ่งชุดสองตัวชุดเฝ้าระวังนะครับจะเป็นชุดพิเศษคือกัน ชุดสองตัวนี้สามารถไปบนไปล่างได้นะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เข้าใจ บางท่านอาจจะว่าเอ้าชุดสามตัวบน กับชุดสองตัวบนล่าง คือบ่คือกันนะครับบ่คือนะครับ เอฟ ซี บอกเลยว่าบ่คือ นะครับชุดสองตัวบนล่าง มาเบิ่งกัน ชุดสองตัวนี้บนล่างนะครับ จะมีสามชุดนะครับอ่าชุดสองตัว ครับเริ่มจากเจ็ด สี่ ต่อไปครับ เจ็ด หนึ่ง ต่อไปครับ หนึ่ง สี่ อ่า สามชุดนี้สามารถไปบนไปล่างได้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าสามารถไปบนไปล่างได้ ก็คือชุดสองตัวนี่จะบนล่างนะครับ เอาง่ายๆ ครับบนล่าง บอกแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ ชุดสองตัวสามารถไปบนไปล่างได้นะครับ อ่าข้างบนจะเป็นชุดสามตัว บน อ่าเข้าใจง่ายๆเลยชุดสามตัวบนชุดพิเศษ นะครับอืม บ่งงนะครับอ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บ่ต้องงงนะครับก็คือชุดสามตัวบน อ่าสองตัวนี่สามชุดนี่จะมีเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่นี่ สามชุดนี่สามารถไปบนไปล่างได้นะครับ เขาเรียกว่า เซียนสอสลับเงินพารวยเพิ่งกันเลยว่าเป็นชุดพิเศษอ่า ครับชุดพิเศษ อาจจะพิเศษส่ำใดเขาก็มารอติดตามกัน นะครับในวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้ลงให้ช่วง บ่ายๆแรงๆนะครับของวันที่ยี่สิบห้า ครับถือว่า เขียนเป็นหลักฐานไว้นะครับลงให้ วันที่ยี่สิบห้า มิถุนายน โอเคครับนี่คือตัวเลขแนวทาง นะครับของสอสลับเงินพารวยชุดพิเศษเบิ่งให้ดี อ่าอันนี้เป็นชุดสามตัวบน สำหรับชุดสอง ตัวนะครับบนล่างนะครับ อ่าเบิ่งให้ดี อ่าบนล่างเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ ถ้า เอฟ ซี ได้เบิ่งชุดเลขเด่นนะครับที่เฮา ที่เซียนสอสลับเงินพารวยที่แอดวิไลลงไปก็คือเอาง่ายๆนะครับ เลขเด่นของเพิ่นงวดนี้เด่นบนล่าง จะมีสี่หนึ่งเจ็ดนะครับสี่หนึ่งเจ็ด นี่คือเลขเด่นบนล่าง ที่เหตุผลนะครับตามแอดวิไลเบิ่งนะครับที่เหตุผลเซียนสอสลับเงินพารวย จัดชุดนี้ขึ้นมากก็คิดว่า เลขเด่น สี่ อ่าสี่หนึ่งเจ็ดนี่อาจจะกอดคอกันมานะครับเลยจับคู่มาให้นะครับ อ่าเลยเป็นที่มาของเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ เพราะว่าเด่นบนล่างเพิ่นได้มา สี่หนึ่งเจ็ดอ่า เมื่อแน่อาจกอดข้อกันมาเพิ่นว่านะครับก็เลยมีชุดพิเศษขึ้นมานะครับ แล้วก็ชุดสามตัวบน หนึ่งศูนย์สาม สี่ ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สาม ถ้าเข้าเบิ่งไปแล้วนะครับศูนย์สาม บนนะครับเอาง่ายๆถ้าตัดออกมาเป็นสองตัวนี่เฉพาะศูนย์สาม สามศูนย์นี่เฉพาะบนเพราะว่าเป็นบน หลักร้อยจะมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดจะเป็นหลักร้อยนะครับก็เลยเป็นที่มาของชุดพิเศษ อ่ะแอดวิไลอธิบายอย่างชัดเจนแล้วนะครับ อ่าแอดวิไลก็ว่ามันอธิบายคักนะครับ อ่าก็คือ เฮาเบิ่งแล้วชุดสามตัวบนนี่ จะเป็นศูนย์สามหลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ยจะเป็นศูนย์สาม ศูนย์สามหมด เพียงแต่เปลี่ยนหลักร้อยก็คือหนึ่งสี่เจ็ดแค่นั้นนะครับเอาเข้าใจนี่คือ ชุดพิเศษแคปหน้าจอกันเลย นะครับของเซียนซอสลับเงินพารวยเอาจะได้ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องสุขๆมันๆลำรวยกัน กับตัวเลขแนวทางกับของเซียนซอสลับเงินพารวย อาสำหรับแรกนี้ จากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามสวัสดีครับ